สวัสดีครับขออนุญาตพาส่องนะครับเหรียญใบมะนาว หลวงพ่อใจนะครับ วัดพยาญาติหรือวัดปากง่ามนะครับ นี่ครับ หน้ากล่องนะครับหน้ากล่องรุ่นสร้างหอฉัน หน้ากล่องเป็นอย่างนี้นะครับนี่บูชามาที่วัด ราคาบวกแล้ว เนื้อทองแดงครับ ทองแดงผิวไฟหลังกล่องก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ซีลมานะครับตอนแรกไม่ได้ซีลนะฮะอ๋อไม่ได้ซีลนะใส่ซองไปเฉยๆก็ มีร่องรอยนิดนึงนะครับ กว่าจะ ผ่านมาถึงมือเรานี่ก็ไม่รู้กี่มือจับส่องไปแล้ว นะไม่ได้จ่อมามือหนึ่งนะครับ ก็ไป บูชามาที่วัดไม่ได้ตู้ของวัดด้วยครับเป็นตู้ของ คนแถวนั้นนะ อยู่ในบริเวณวัด เหลืออยู่เหรียญเดียว นะครับก็มาส่องกันนะครับ ผิวเผลนี่ก็ไปหมดแล้ว ท่านเก่งหลายอย่างนะครับ หลวงปู่ใจนี่ เรื่องใบมะนาวนี่รักษาโรคให้หายได้นะครับ โรค ผิวหนังนะครับผิดหัดเริม สะเก็ดเงินสะเก็ดทองนะ วิชาเรียน ใบมะนาวมาจาก หลวงปู่เนื่องวัดจุฬามณีนะครับเท่าที่จำไม่ผิด ขอบข้างครับจำนวนการสร้างก็เพิ่งไปสอบถามมานะครับได้ข้อมูลว่าจัดสร้าง ทองแดงแค่999องค์นะครับด้านหลังก็มีโค้ดเนี่ยโค้ด2จุดนะครับ โค้ดจอจานนะครับ แล้วก็ตัว อักขระขอมนะครับ ข้างบนก็ตอกหมายเลขครับ จะสร้าง999เหรียญครับ ทำแบบ เหรียญหลวงปู่เนื่องนะครับ ทำเหรียญใบมะนาว นะถ้าเรียนมาจากทางนี้ดีครับเป็นเอกลักษณ์นะครับได้รู้ว่าเป็นสาย นะครับสายของ ทางไหนทางไหนไปเลยนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของ ทางอัมพวานะครับ วางหน้ากล่องให้ชมนิดนึง ก็เท่าที่ไปส่องดูไม่ค่อยมีใครโพสต์สักเท่าไหร่นะครับเห็นแต่ว่า มีพวกเนื้อทองแดงลงยาหรือว่าเนื้อทองเหลืองลงยาเนี่ย เป็นชุด มีลงยา4-5 สี อยู่ในเซตเดียวกันอันนั้นผมก็ไม่ทันพยายามหาข้อมูลก็ไม่มีอะไรนะ ไปบังเอิญไปที่วัดท่านนะครับอยากไปกราบสักการะท่านสักครั้งหนึ่งนะครับไปวันนั้นก็ท่านก็ไม่ได้อยู่วัดนะมี ติดกิจนะไปเสก ไปเข้าร่วมพิธีเสก ไม่ทราบที่บริเวณแถวนั้นนะครับเราก็ไม่ได้ตามไป รออยู่นานนะครับก็เลยหาวัตถุมงคล ของปู่ใจมานะครับเห็นได้ยินกิตติศัพท์คำเล่าลือของท่านนะครับ ในหลายๆด้านก็เลยอยากจะไป กราบสักครั้งหนึ่งนะก็ ไม่ไกลจากกรุงเทพสักเท่าไหร่ อัมพวานะครับกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ เมืองท่องเที่ยว เรียกว่าไม่น่าเชื่อ ดูจาก บริเวณ รอบๆแล้วนะครับกลับกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวได้นี่ก็จัดว่า ต้องมีความพิเศษนะครับ แถวนั้นผมเห็นวัดโบราณอยู่วัดหนึ่งแต่ก็ ไม่ได้ เข้าไปดูสักเท่าไหร่นะครับ ไม่มีอะไรจะเล่านะครับก็วัดพยาญาตินะครับเล่าถึงวัดพยาญาติหรือวัดปากง่ามแล้วกันนะครับวัดปากง่ามตั้งอยู่ที่เลขที่50หมู่7นะครับตำบลบ้านช้างอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับมีพระอธิการใจทิตาจารีนะครับเป็นเจ้าวาดวัดผู้สร้างวัดเป็นเชื้อพระวงศ์นะครับในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชทรงพระนามว่ากรมขุนกษัตรานุชิตพร้อมด้วยพระญาติพระวงศ์ของท่านร่วมกันสร้างขึ้นจึงขนานนามวัดว่าวัดพญาญาติส่วนในชื่อวัดปากง่ามเข้าใจว่าคงเรียกตามสายน้ำที่ไหลผ่านคลองอัมพวาหน้าวัดนะครับเป็นสามแยกง่ามไม้จึงเรียกวัดอีกชื่อหนึ่งนะครับว่าวัดปากง่ามการปฏิสังขรณ์นะครับปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมวัดสันนิษฐานว่าชาวบ้านในบริเวณวัดพญาญาตินะครับคงช่วยกันบำรุงปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมอันต่อมาในระยะแรกๆเล่ากันว่ามีกุฏิหลังเล็กๆซึ่งปลูก ไม่ได้เป็นระเบียบเป็นแถวนะแห่งละหลังสองหลังชิดกันบ้างห่างกันบ้างนะอันต่อมาสมัยพระธรรมธรบุตรเป็นเจ้าวาดท่านได้บูรณปฏิสังขรณ์โดยทำการย้ายกุฏิเหล่านั้นมาปรับปรุงแก้ไขต่อเติมและปลูกเป็นกุฏิหลังใหญ่ขึ้นเป็นกุฏิหลังละ2ห้องบ้าง5ห้องบ้างแต่ก็ยังจะไม่เรียบร้อยดีท่านก็ได้ลาสิกขาบทไปต่อจากนั้นพระอธิการพ่วงธรรมโชโต เป็นเจ้าวาดดูแลพระอารามต่อมา และพระอธิการพ่วงก็ได้ทำการรื้อย้ายเปลี่ยนแปลงสร้างเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมจากทางพระธรรมธรอุดให้เหมาะสมตามความเห็นอันควรของท่าน ต่อมาท่านอธิการพ่วงธรรมโชโตก็ลาออกจากตำแหน่งเจ้าวาดโดยที่ทำการมอบหมายให้พระจักรสิริวัฒโนเป็นเจ้าวาดแทนสืบมาเมื่อพระอธิการจะได้รับตำแหน่งเจ้าวาดแล้ว ท่านก็ได้จัดการทำนุบำรุงพระอารามที่ชำรุดทรุดโทรมให้อยู่ในสภาพที่ดีได้ปฏิสังขรณ์กุฏิเดิมมุงจากเปลี่ยนเป็นมุงกระเบื้องสองหลังทำห้องฉันหนึ่งหลัง และได้บำรุงเสนาสนะสงฆ์ส่วนอื่นๆ ซึ่งชำรุดทรุดโทรมให้ดีขึ้นนะครับ และภายหลังท่านก็ได้เป็นพระครูปลัดฐานาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณวิเชียรมุนี วัดอินทารามธนบุรี จนกระทั่งพระครูปลัดจะสิริวัณโณมรณภาพลง คณะสงฆ์ได้ทำการแต่งตั้งพระการทองสุปาโล รับตำแหน่งเป็นเจ้าวาดสืบมาท่านได้ช่วยดูแลและปรับปรุงภายในวัดให้เจริญรอยตามสืบมา และท่านได้สร้างถาวรวัตถุขึ้นหลายอย่างเช่น อุโบสถศาลาบำเพ็ญกุศล และได้ทำทางลาดยางเข้าวัดภายหลังต่อมาท่านได้ราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นสัญญาบัตรเป็นพระครูสมุทรภัทรกิจต่อมาท่านได้ล้มป่วยด้วยโรคประจำตัว แล้วก็ได้มรณภาพลงนะครับ คณะสงฆ์จึงได้แต่งตั้งพระอธิการใจทิตาจาโรเป็นเจ้าวาดรับสืบต่อมาในปัจจุบันนะครับ ได้ทำการก่อสร้างและซ่อมแซมบูรณปฏิสังขรณ์ นะครับ หลายอย่างภายในวัด เช่นกุฏิอุโบสถศาลาท่าน้ำ3หลังศาลาบำเพ็ญกุศล1หลังชาวปนสถานแบบไร้มลภาวะแห่งแรกในจังหวัดสมุทรสงคราม และในขณะนี้กำลังบูรณปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ก่อสร้างและสักการะบูชานะครับ 1 พระประธานในอุโบสถเป็นพระประธานที่สร้างขึ้นด้วยการก่ออิฐถือปูนและลงรักปิดทองหน้าตักกว้าง 140 เซนติเมตรสูง 170 เซนติเมตร 2 ธรรมาสน์เป็นที่นั่งทรงธรรมในสมัยรัชกาลที่2นะครับ ทรงถวายเป็นศาสนสมบัติของวัด 3 ตู้พระไตรปิฎกได้รับถวายมาเมื่อปีพ.ศ. 2496 ซึ่งนายอุ้ยซิ้วนางน้อยสุกรสุนทรนะครับ แล้วก็นายศิลป์นางกิมซวยสมสกุล สร้างถวายร่วมเงินการสร้างประมาณ 10,000 บาทเศษ แล้วก็หอระฆัง 4 หอระฆัง ระฆังหล่อด้วยทองเหลืองลงหินเป็นระฆังที่ดังกังวานใบหนึ่งแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลองนะครับ คนสร้างชื่อนายเน่า ปัจจุบันเสียชีวิตแล้วนะ ประวัติก็มีอยู่คร่าวๆนี่นะครับ วัดพยาญาติหรือวัดปากง่ามนะครับ ครับก็พาส่องกันไปนะครับ หูเหรียญนะครับ ด้านหน้าครับนี่ด้านหลังนะครับ ก็ตอกหมายเลขอย่างนี้ครับจะสร้าง 999 องค์นะครับ เนื้อทองแดง จากข้อมูลที่ได้รับมานะครับ แต่เท็จจริงยังไงก็ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ เพราะว่าจำนวนการสร้างของวัดนี่น่าจะไม่เยอะนะครับ ประมาณนั้นครับ ขอขอบคุณครับกับการติดตามรับชมมีความสุขร่ำรวยกันทุกท่านครับ